น้องอายทีวีชาแนล อามาเราไปจากน้ำนะ
จ้า น้ำแรงอะน้องอาย น้องอายระวังลูก น้ำมันแรงอะค่ะ เอา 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 โอ้ย ได้หน่อยนึงก็ยังดี <laughs> ไหน ได้อยู่ ได้อยู่ ไป <laughs> จะไปก่ออะไรลูก น้องอายจะไปก่ออะไรคะ ก่อเป็นรูปอะไรลูก
ภูเขาไฟต้องใช้น้ำด้วย
ภูเขาไฟ อ่ะเร็วๆนั่งลง
โอเค
โอเคเบาๆ อ่า อ่ะนั่งเล่นเลย น้องอายกำลังจะทำอะไรลูก อะไรนะคะ
ปราสาท
มีชื่อปราสาทไหม
มี
หรอ ชื่อว่าอะไร น้องอายตั้งว่าอะไร
ปราสาทเจ้าหญิงน้องไอทีวีชาแน
โอ้โห
ล
ยาวเกิน <laughs>
อันปราสาทน้องอาย
อ่า ทำค่ะ
นี่
มีกี่ชั้นปราสาทอะ หืม
ล้มเลย
ปราสาทน้องอายมีกี่ชั้นลูก สองชั้นเหรอ
ไปตักน้ำแป๊บนึงนะ
ไปอีกแล้วเหรอ <chuckles>
เปียกแน่เลยเปียกขาแต่ละรอบหลายรอบมาก
อืม อืม
เวลาหนูตักหนูเปียกขาทุกรอบเชื่อไหมโอ๊ย
หนักนะ อ่ะ หนึ่งสองสามเลย โอเค <chuckles> เบาๆเบาๆได้ไหมเทเลย
เออ
ปุ๊บเลย
ไม่ได้
<chuckles>
หนัก
หนัก หนูจะเอาเหรอ
อ้วนเอาตรงไหนไอ้ตรงนั้นไปตรงนั้น
เอาสีอะไรแบบ สีชมพู มา ง่ายซื้ออะไรมา มันหมุนเองสิ มันมีลมหรอก ง่ายซื้ออะไรมาคะ
ของเล่น
ของเล่น เรียกอะไรเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> กังหันค่ะลูก กังหันลม สวยไหม
ค่ะ
ชอบสีชมพูเหรอ อุ้ย <laughs>
สวัสดี
เอาเทไปเลย เทมาไหนเลย
อ่า
เทไปเลย น้องไอ
ไม้
อร่อยไหม หวานไหมลูก
ย่อย
อะไรเนี่ย ผลไม้อะไร น้องอายชอบกินอะไร ชอบกินอะไร
แคนตาลู
อ้าว อ้าว อันนี้ไม่ใช่แคนตาลูป อันนี้อะไร
แตงโม
อ๋อ ดอกหยอกเหรอ
ก็ชอบด้วยไง
อ๋อ ชอบด้วยไง หยอกแม่ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ อ่ะหม่ำ
อุ้ย
อุ้ย โดนไหมล่ะ
<laughs>
เอาสั่งเลย
เอาน้ำแข็งใส่ใส่น้ำแดง
เอานะครับผม
เอาใส่น้ำแดง
น้ำเขียวใส่น้ำแดง
น้ำแดง
น้ำแดงใส่น้ำแดงเอ้ยไม่ใช่น้ำแดง
<laughs> ค่ะ ไป ได้หรือยังไหน ใส่อะไรมาบ้าง ว้าว ไหนไหนไหน ว้าว แดงเลย อร่อยไหม เฮ้ย อ่ะเดิน ไม่ได้กิน หกเราอดเลยนะ
โอ้
โอ้โห
ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ เป็นไงแซ่บอีหลีบอ <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ ฮะ โอ้หัวฟูมาก <laughs> ลมแรงมากทะเลที่นี่ลมแรงมาก ฮะ อืม กินค่ะ
ทำได้ยัง
ทำไมทำงั้นนะลูก คืออะไร ไม่เจ็บหน้า
โอ้โหจุกตัว
อะไรพูดอะไร
ตัวอร่อยจุกจุก
<laughs> อร่อยจ๊วก
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีเลยเหรอ อือหือ ยัมมี่ ยัมมี่บอ
อืม อืม
อะไรอ่ะ หืม
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวใครบอก
น้ำมะพร้าวเยอะเลย
เออน้ำมะพร้าว
อะไร
คุณลุงให้หนูหมดโหลเลยเหรอ สีแดงเยลลี่อ่ะ อืม หมดเลยเหรอ จริงอ่ะ จริง จริงเปล่า จริงอ่ะ จริงอ่ะ
ดูมาหาเรื่องหนึ่งอันไม่เห็นมีแก้เลย
ไหน ไหนลุงเขาเปิดเพลงอ่ะ เขาเต้น เต้นยังไง ไหนเต้นยังไง <laughs> ไหนไหนมา โอ้โหไม่เห็น เอามา เต้นไง ลุงเขาเปิดเพลงเต้นไง เต้นอย่างนั้นเหรอ <laughs> เอาเต้นอีก
เต้นแบบนี้หรือเปล่า
เต้นให้ดูหน่อย เร็วๆเต้นให้ดูหน่อย เพลงดังแล้วน่ะ <laughs> อ่ะรูดค่ะรูดค่ะ <laughs>
จบแล้ว
โอเค บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องไอทีวีชาแนลด้วยนะคะบ๊ายบาย ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่องน้องอาร์ด้วยนะคะ